ตามป้าแตนไป ป้าแตนสวัสดีครับ จะหอบเสื่อไปไหนครับ อ๋อช่างจะกินข้าว ป้าแตนหอบเสื่อไปครับ เอาไปให้ช่างกินข้าว นะครับลุงพลก็ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่นะครับ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ นี่ครับ ลุงพลถ่ายรูปกับ เอฟ ซี โอ้โทษที ลุงพลทำงานอยู่ครับ ก่อฐาน
มาทุกวันต้องพามา ป้าแตนนะนู่นนะป้าแตน
ก่อฐานพญานาคครับ
ไปยืนไปยืนข้างๆกันไปจะถ่ายรูปไป
ติดตามทุกช่อง
นี่ครับ มาดู
มาใส่เหรียญครับผู้ใหญ่บ้านจะมาผู้ใหญ่บ้านจะมาใส่เหรียญนะครับ
โจ้ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านขี่รถคันเล็กมาก
เชิญครับผู้ใหญ่บ้านเชิญครับเชิญครับ
ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจงาน
รถ
ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นบอกแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านมาตรวจงาน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่โจ้นะครับผู้ใหญ่โจ้นะครับ
มาด้วยรถประจำตำแหน่งครับนี่
มาจะมาใส่เหรียญ
รถ
มาใส่เหรียญนะครับมาใส่พอดีเขาเทฐานนะพี่กดลงไปเลยก็ได้ครับ กดลงไปก็ได้ครับ
กดเลยเหรอ
กดลงไปหน่อยก็ได้
ผู้ใหญ่บ้าน
ใส่ลงก็ได้ ใส่เลยครับ นะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านยูทูบนะครับ
อธิษฐานด้วยเนาะ
ครับผม พอดีขับรถส่วนตัวรถประจำตำแหน่งมานะครับ
โอ้ยถอยใหม่ครับถอยใหม่มานะ
ไม่รู้ รถประจำตำแหน่งนะครับ
อธิษฐานผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์อธิษฐานแล้วครับ เอาเหรียญ
ช่วยกันนะครับ
ใส่
วางเหรียญนะครับตรงฐานพระพรหม
ฐานพญานาคครับ
สองฐานเนี่ยฐานนี้
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็อธิษฐานนะคะ
โจ้ก็มาแล้วมาด่วนมาเลยครับบิดมาสามร้อยมาเลย
ขอพรค่ะ
ลุงพลก็ทำงานอยู่นะครับ
เมื่อกี้เลย
บ้านอยู่ไกลครับมาแต่เช้านะครับ
บ้านไก่บ้านไก่บ้านตื่นสาย
ฉาบลุงพลฉาบปูนครับ
ที่ฐานพระพรหมค่ะ
ก็มีการนี่ครับวางเหรียญข้างบนนี่แหละครับนี่ฐานนี่แหละสี่มุมเลยนะครับ
อันนี้เป็นฐานพระพระพรหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฐานนี้นะครับ ส่วนลุงพลก็ยังทำงานอยู่นะครับ
เราเราสอบถามเกี่ยวกับชาวเออชาวบ้านในหมู่บ้านหน่อยครับ
โอ้รักใครกันกลมเกลียวกันดีครับ
แล้ว อยู่ดีนะครับ
นะรักใครกลมเกลียวกันดีนะเมื่อคืนก็เอ่อ
ฮักแพง
ฉลองกันบ่อยนะเนาะ
เอ่อย่างย่างหมูย่างหมูแล้วก็มีแจ่วมีอะไรทานข้าวกันเมื่อคืน
โอ้นะครับทำงานตั้งแต่
โอ้ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
เช้า
กลมเกลียวกันดีนะครับหมู่บ้านครับ
ให้ให้สัมภาษณ์นะครับผู้ใหญ่บ้าน YouTube
มีกี่หลังคาเรือนครับหมู่บ้าน
ตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมงแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ
หกเจ็ดหลังคาเรือนแล้วครับ
โอ้โหนะครับ
ขึ้นมาทยอยขึ้นมาทีละหลังละหลังละหลังครับผม
รอกับข้าวรอปลาเผากับส้มตำอยู่นะครับตอนนี้น่าจะพัก
ตอนนี้มีสิบเจ็ดหลังคาครับ
ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
แล้วนะครับ
หมู่บ้าน
ครับดูแลครับขอบคุณนะครับ
คุณครับ
ทางนี้ครับผู้ใหญ่บ้านครับ
นี่สมัยแรกนะครับผู้ใหญ่บ้านสมัยแรกนะครับ
สมัยแรก
<laughs>
สมัยเดียวครับอยู่ยาวเลยครับสมัยเหมือนกับ
สมัยเดียว
สมัยแรกสมัยเดียว
เขาฉันทามติครับไม่มีการเลือกตั้งครับฉันทามติยกตำแหน่งให้เลย
ไม่มีการเลือกตั้งครับ ยกให้ตำแหน่งให้เลย
ครับผมครับผม
ยกตำแหน่งให้เลย
ไปดูรถประจำตำแหน่งแกนะครับ
กะว่าอยู่จะเกษียณแล้วนะครับ
ยกก็เขียนครับก็เขียน
จะเกษียณนะครับไม่ไล่ไม่ออกใช่ไหมครับ
ไม่ไล่ไม่ออก
ไม่ไล่ก็ไม่หนีนะครับ
ไม่ ไม่ไล่ไม่เลิกไม่ไล่ก็ไม่หนี ถึงไล่ก็ไม่หนีฮะ
ถึงไล่ก็ไม่หนีโอ้โห
รถ
รักกันจริงนะครับ
รถประจำตำแหน่งใครออกให้ครับ
อ๋อพอดี